ทำไม เอฟ บี ไอ ถึงเลือกปลั๊กไฟของ GLINK ปลั๊กไฟที่ดีต้องตกน้ำไม่ไหล แต่เรื่องจมน้ำไม่ว่ารุ่นไหนก็คงไม่เหลือ ปลั๊กไฟที่ดีต้องตกไฟไม่ไหม้พิสูจน์กันได้พิสูจน์กันเลย แต่ถึงรุ่นนี้จะไหม้ไฟก็ไม่ลุกลาม เพราะเขาใช้วัสดุที่ไม่ลามไฟมาให้เป็นอย่างดี แล้วต้องแข็งแกร่งและทนทานกว่าใครๆ ไม่ว่าแผ่นดินจะไหว ภูเขาไฟจะระเบิด อุกกาบาตจะพุ่งชนโลกทุกอย่างที่กล่าวมา ปลั๊กไฟที่อยู่ตรงหน้าก็สามารถเอาอยู่ และที่สำคัญรุ่นนี้ได้รับมาตรฐานมอกแค่นั้นยังไม่พอ แถมยังมีระบบป้องกันไฟกระชาก ปลั๊กไฟ GLINK เน้นความปลอดภัยในการใช้งาน เป็นสเปคเดียวกันกับปลั๊กไฟที่ใช้กับระบบเซิร์ฟเวอร์ แถมมีรูสำหรับยึดไว้กับโต๊ะเพื่อง่ายต่อการติดตั้งและการใช้งาน มีหน้าจอมอนิเตอร์บอกสถานะการใช้ไฟฟ้าให้เห็นกันจะๆเห็นหรือยังว่าปลั๊กไฟธรรมดาไม่มีใครล้ำกว่านี้อีกแน่นอน ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักล้าน ผมอยากให้มีกันทุกๆบ้าน เพราะอยากให้ท่านได้ใช้ปลั๊กไฟที่มาตรฐานและเข้มขังกันทุกคน สาธุ